ง่ายติดเตาไฟพร้อมใช้ใน1นาทีไม่ว่าจะเป็นเตาปิกนิกเตาสนามเตาบ้านทำแบบนี้เลยทุกคน ใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันเหลือใช้น้ำมันที่เหลือจากการทอดพร้อมทิ้งนำมาเลยค่ะ จุ่มกระดาษทิชชู่ลงไปพอเปียกแล้วนำไปวางบนเตาเตาปิกนิกเตาสนามเตาบ้านแบบที่เห็นเลย วางลงไปแล้ววางถ่านวางฟืน และจุดเตาไฟจะติดพรึบแบบที่เห็นในคลิปเลยทุกคนหลังจากนั้นก็เติมถ่านเติมไฟเห็นไหมคะว่ามือใหม่ก็ทำได้แบบนี้เลย ไม่มีการดับยังไง2นาทีต่อมาเราจะได้เตาไฟพร้อมใช้เทคนิคง่ายๆแบบนี้เอาไปทำกัน แล้วเดี๋ยวมาดูค่ะ แค่2นาทีเราก็ได้เตาไฟพร้อมใช้แล้วง่าย ได้เทคนิคดีๆแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามเราไว้ด้วยนะง่ายติดเตาไฟพร้อมใช้ใน1นาทีไม่ว่าจะเป็นเตาปิกนิกเตาสนามเตาบ้านทำแบบนี้เลยทุกคน ใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันเหลือใช้น้ำมันที่เหลือจากการทอดพร้อมทิ้งนำมาเลยค่ะ จุ่มกระดาษทิชชู่ลงไปพอเปียกแล้วนำไปวางบนเตาเตาปิกนิกเตาสนามเตาบ้านแบบที่เห็นเลย วางลงไปแล้ววางถ่านวางฟืน และจุดเตาไฟจะติดพรึบแบบที่เห็นในคลิปเลยทุกคนหลังจากนั้นก็เติมถ่านเติมไฟเห็นไหมคะว่ามือใหม่ก็ทำได้แบบนี้เลย ไม่มีการดับยังไง2นาทีต่อมาเราจะได้เตาไฟพร้อมใช้เทคนิคง่ายๆแบบนี้เอาไปทำกัน แล้วเดี๋ยวมาดูค่ะ แค่2นาทีเราก็ได้เตาไฟพร้อมใช้แล้วง่าย ได้เทคนิคดีๆแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามเราไว้ด้วยนะง่ายติดเตาไฟพร้อมใช้ใน1นาทีไม่ว่าจะเป็นเตาปิกนิกเตาสนามเตาบ้านทำแบบนี้เลยทุกคน ใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันเหลือใช้น้ำมันที่เหลือจากการทอดพร้อมทิ้งนำมาเลยค่ะ จุ่มกระดาษทิชชู่ลงไปพอเปียกแล้วนำไปวางบนเตาเตาปิกนิกเตาสนามเตาบ้านแบบที่เห็นเลย วางลงไปแล้ววางถ่านวางฟืน และจุดเตาไฟจะติดพรึบแบบที่เห็นในคลิปเลยทุกคนหลังจากนั้นก็เติมถ่านเติมไฟเห็นไหมคะว่ามือใหม่ก็ทำได้แบบนี้เลย ไม่มีการดับยังไง2นาทีต่อมาเราจะได้เตาไฟพร้อมใช้เทคนิคง่ายๆแบบนี้เอาไปทำกัน แล้วเดี๋ยวมาดูค่ะ แค่2นาทีเราก็ได้เตาไฟพร้อมใช้แล้วง่าย ได้เทคนิคดีๆแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามเราไว้ด้วยนะ